สวัสดีครับ ผมก็ shellcolor นะครับ วันนี้เราจะมาส่งรถ nissan cube นะครับ ที่ได้รับอุบัติเหตุด้านซ้ายมานะครับ ขับรถชนเสานะครับ แล้วก็เลยเอามาซ่อมที่เรา แล้วก็เก็บสีรอบคันใหม่ด้วยสีนกแก้วเต็มระบบนะครับผม เลยเอางานที่ทำเสร็จแล้วมาให้ดูกันนะครับ อันนี้มีใครยังจำได้บ้างครับว่ารถเคยถูกชนมานะครับ ซ่อมเสร็จออกมาใช้อะไหล่เดิมทุกชิ้นนะครับ เสร็จออกมาเราสามารถทำได้เนียนขนาดนี้เลยนะครับผม จากที่เคยบุบนะครับ เก็บออกมาได้เนียนกริบนะครับผม ลองดูงานได้เลยนะครับ ใช้อะไหล่เดิมบิวทุกชิ้นนะครับผม แล้วก็ตรงบันไดด้านในนะครับ ที่ถูกชนมานะครับ ใช้ CO2 กระตุกนะครับผมจะได้งานที่เนียนอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือรถไม่ช้ำนะครับผม เพราะว่าเราจะไม่ได้มีการผ่าเหล็กหรือรื้ออะไรเลยนะครับ เสร็จออกมาก็จะได้งานตามมาตรฐานอู่ shellcolor นะครับ ที่มีความเงาและใช้ได้นานนะครับผม เลยเอามาให้ดูกันนะครับสำหรับงานสีพาสเทลสดๆแบบนี้เราก็ทำได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็มาอุดหนุนกันได้เลยครับผม นี่คือ nissan cube นะครับ คันแรกของร้านเลยนะ รู้สึกว่าผมจะยังไม่เคยทำรถรุ่นนี้มาก่อนนะครับ ก็คันนี้ก็ถือว่าเป็นประเดิมคันแรกเลย ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ